ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิพามาแกะ ของฝากนะจ้ะของฝาก จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะจ้ะเนาะ มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกะให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าข้างในมันมีอีหยังนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก่อนอื่นเนาะก็ขอขอบคุณป้าไก่นะจ๊ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ที่ส่งของมาให้เด็กๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณป้าไก่
มานี่มานี่
ป้าไก่เพิ่นก็มีช่อง
เฮ้ย
มาหาย่ามาเร็วเอาน้องพรมานี่มาย่าจับไว้มา
เพิ่นก็มีช่อง YouTube ไปเอาออกให้น้องก่อนลูก มีช่อง YouTube คือกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะเป็นเฮ็ดช่อง YouTube ป้าไก่ in เอ็น แอล นะจ๊ะ พิมพ์เข้าไปคำว่าป้าไก่แล้วก็ ภาษาอังกฤษเป็น in แล้วก็ เอ็น แอล นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ขอขอบคุณป้าไก่หลายๆนะจ๊ะเด้อขอให้ป้าไก่ เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา นกก็บ่มีหยังตอบแทนนะจ๊ะเนาะนกก็สิ ออกคลิปมาขอบคุณเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะก็บ่ฮู้สิตอบแทนอีหยัง
เอา ดูดิ ดูแล้วอ่ะ
เพิ่นก็ส่งมาให้เด็กเด็กๆเนาะจ๊ะส่งมาให้เด็กๆก็มาเบิ่งกันว่าข้างในมันจะเป็นอีหยังเนาะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้นกบ่ว่างเนาะจ๊ะ
แม่มาก่อนแม่ก่อน
ก็เลยหายหน้าหายตาไปครึ่งพักครึ่งพัก <laughs> หายหน้าหายตาไปพักนึงเลย
ครึ่งวัน
กลับมาจากหยอดน้ำกรดก็บ่ายโมงแล้วเนาะ นกกลับไปข้างนอกไปธุระมา เด้อจ้าเด้อจ้า
อ่ายาใครแตกใครยาแตก
แล้วจ้า
นั่นนั่นใครแตกแล้วเก็บก่อนใครแตก อ่า ไข่แตก ไข่แตก ยังคือเราไปแลกไก่ที่ยาเลยเนี่ย
หายแล้วเหรอ น้องอาอย่ากวนนะครับ
โอ้ปากตุงเลย
น้องอากินอะไรครับ
แม่ดูเนอะ กินไก่
กินอะไร
กินไก่
กินไก่อร่อยไหมลูก
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
อร่อยไหมครับ
เคี้ยว
น้องอาอย่ากวนแม่จ๋าสิลูก
อ้าวมองไม่เห็น โอ้แข็งมาก
น้องอาอย่ากวนแม่จ๋าสิลูก ออกเร็ว
ออกเร็วออกเร็วอย่าอย่าออกเร็วออกเร็ว ออกเร็วออกเร็ว อย่าอย่าบังหน้าแม่บังหน้าแม่จ๋า
อย่าครับ
มานี่มาหาย่า
หายากไป
มาหาย่า
อย่าโนอายาโนอายาดื้อโนอายาโนอายาโนอายา อย่าดื้ออย่าดื้อออกไปก่อน
<laughs> มีความแน่นหนามาก
มาหาย่าโนอา
อย่าครับ
โนอา
แม่จ๋าแกะก่อนครับ อาออกนะเดี๋ยวโดนกรรไกรนะครับ
โนอายา โนอายาดื้อ
มาย่ามาเร็วอ่ะ
โน
ยามาหาย่า
เดี๋ยวรวมพร้อมๆ
อา
เร็ว
กันนะคะ
อย่าดื้อ
ๆย่าพาเที่ยวลูกไป เที่ยวไป
เป็นอะไรเนาะ โอ้เป็นขนมนะจ้า
โอ
ขนมป้ากไก่ที่ส่งมาให้เด็กๆนะจ๊ะเนาะขนม ขนม
ขนมอะไรอะ
เดี๋ยวให้น้องเกดแกะชิมเบิ้งนะจ๊ะเนาะ
ยา
นี่ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะจ๊ะ
เด็ดค่ะ
โอ้ ของโนอาของพี่เกดด้วยนะลูก แล้วก็ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตหมดเลยจ้ะ ช็อกโกแลตล้วนๆเลย สงสัยอันนี้ต้องแช่เย็นเนาะจ้ะเนาะแช่แข็ง ต้องแช่แข็งนะจ๊ะ อืมของโปรดของเกดเลย
เอาหน่อย
กะหลายอย่างเลยนะจ๊ะเนาะปากไก่
มันร้อนแล้วฟิล์มก็รีบไปปิด
เนาะก็ขอขอบคุณปากไก่หลายๆนะจ๊ะเด้อขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ
อืม
ขอบคุณครับ
คือมันคลายขึ้นเหรอ
ปากก็เลอะ
มัน
ไหนแม่จ๋าแกะให้กินมา ลองแกะกินสิ โอ้โห
โอ้
อือหือ
โอ้ลา
ขอชิมหน่อย
อุ้ย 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 อะไรอะอะไรอะ
แม่ ไป
แม่ลองชิมดู
อะไร อะไร อะไร
ดูดิขาย
อื้อหือหอมอ่ะ อืม
ขอชิมหน่อย
ดีมาก
แซ่บ อืมอืม
เตะเตะ
อืม อืม
อาณาจักรคลิปนี้เนาะก็ขอออกมาขอบคุณปากไก่นะจ๊ะเนาะ
บายบาย
ที่ส่งของมาให้เด็กๆนะจ๊ะให้เด็กตามให้ปากไก่เพิ่นเนี่ยนะจ๊ะเนาะช่องปากไก่เพิ่นก็ป้าไก่ in เอ็น แอล นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ